ครับใส่ไม้กวาดกระบุงกีให้จังได นะครับให้กลับไปบ้านเขาจับไม้กวาดได้ให้แม่เขาดูอันนี้คือหัวใจที่ต้องจำจำไว้เลย นะครับจำไว้มือนี้เขาเป็นมือนับเริ่มต้นกัน ทุกคนผ่านหลักสูตรเดียวกันเลยทั้งสามศูนย์เลยมีจุดมุ่งหมายเดียวกันทำเหมือนกัน นะครับประยุกต์ใส่ตาม บริบทของแต่ละหม่อง
เรียนนายวีระวีรพลอัศพันธ์ รองปลัดเทศบาลตำบลหัวนาคำ นายธีระศรีโยคีผู้อำนวยการกองการศึกษาคณะผู้จัดอบรมทุกท่านหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้งสามศูนย์ และคณะครูทุกท่านนะคะดิฉันนางสุรีพรภูพานทองตัวแทนคณะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลหัวนาคำเขตสองวันนี้เป็นตัวแทนมาแนะนำเกี่ยวกับ สื่อ การเรียนรู้สำหรับเด็กนะคะให้คุณครูคิดสื่อมาคนละสองชิ้น สองชิ้นนี้คือแกจะมีกรอบให้ว่าสื่อชิ้นนี้ต้องเป็นสื่อที่สามารถใช้ได้หลากหลายหลากหลายในที่นี้คือหลากหลายกิจกรรมสามารถนำไปต่อยอดเกมโยนลูกบอลแสนสนุกนะคะมีทั้งสื่อจาก วัสดุเหลือใช้ก็คือลังกระดาษแต่ว่าเราก็มาดัดแปลงเอานะคะ ก็จากการสืบค้นจากทางอินเทอร์เน็ตบ้างหรือว่าการลองผิดลองถูกอันไหนที่สามารถทำได้ง่ายคุณครูเข้าใจ เราถึงนำมาใช้ก็คือก็เลยได้สื่อชิ้นนี้มานะคะก็จะใช้แล้วก็ในการผลิตสื่อแต่ละครั้งคุณครูต้องมี มีอะไร แบบบันทึกการผลิตสื่อใช่ไหมคะเราก็จะไปบันทึกว่าสื่อชิ้นนี้เราผลิตวันที่เท่าไหร่ใช้วัสดุอะไรบ้างสื่อชิ้นนี้ผลิตออกมาแล้วสามารถที่เด็ก ใช้ได้กับเด็กดีหรือเปล่า
เราก็จะ เอาไม้คีบแล้วก็ใส่ลงใน ฝาขวดพลาสติกนะคะ สามารถ เก็บมาจาก ขวดที่รีไซเคิลค่ะ แล้วก็ลูกบอลไหมพรมนะคะเอามามัดรวมกันค่ะ สิ่งที่เด็กจะได้รับนะคะในการผลิตสื่อ หนึ่งทำให้เด็กได้เรียนรู้เรื่องสี สองเด็กมีประสาทสัมผัสที่สำคัญพันกัน
วัตถุประสงค์แล้วก็ประโยชน์ของสื่อนะคะหลักๆก็คือเพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กทั้งสี่ด้านที่เราเราทราบกันอยู่นะคะคุณครู ก็คือที่หนึ่งคือด้านร่างกายนะคะ ด้านร่างกายนี้ก็ เด็กๆจะได้หยิบจับนะคะหยิบจับสื่อใช่ไหมคะอันนี้คือพัฒนากล้ามเนื้ออะไรคะ กล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะของเด็กนะคะได้หยิบจับสิ่งของหยิบจับสื่อใช่ไหมคะอันนี้คือส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกายนะคะอ่าสังเกตว่ามีสีอะไรบ้างรูปทรงนะคะ เล็กกลางใหญ่ ให้ได้ ขนาดละสองชิ้นเพื่อเราจะมานำมาประกบกันให้สูงขึ้น ให้ให้นูนขึ้นเพื่อง่ายในการหยิบจับของเด็กนะคะ
เมื่อเด็กได้เล่นร่วมกันเป็นกลุ่ม เด็กก็จะมีการปฏิสัมพันธ์กันที่ดีนะคะ
ใจเย็นๆค่ะ สี่ เห็นมาจากที่ไหน มาทดสอบอ่ะ ประยุกต์ ประยุกต์
เอาที่สอนจูงใจให้เขาเฮ็ด นะครับเราอาจจะไม่ได้บอกเขาเราเป็นงานบ้านแค่สอนเขาไปเฮ็ด แล้วก็สรุปแล้วค่อยไปคุยกับว่าเขาไปทำอยู่บ้านพ่อแม่ที่ภูมิใจเนาะ
หมดเวลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดี แล้วมีโอกาสพบกัน